วันนี้ผมเชฟอ๊อฟจะมาทำการทดลองหาวิธีการคลายร้อนให้ดูครับ
ไง
วิธีแรกหมวก
แจ๋ว
ช่วยอะไรไม่ได้ครับ
อะโธ่
งั้นเอาใหม่ล่ม
โอ้เฉียบ
ก็แทบช่วยอะไรผมไม่ได้เลยครับไปล่มไม่เอา
อุ้ย
หรือพัดลม
แจ๋วเลยอ่ะ
โอ้โหนี่มันลมร้อนชัดๆไป
อันนี้ก็ไม่เอาอันนู้นก็ไม่เอา
หรือว่าลองทั้ง3อย่างเลยดีไหมล่ม พัดลมแล้วก็หมวก
โอ้เฉียบ
โอ้ยไม่รอด
เอาตกลงจะเอายังไงกันแน่เนี่ย
การคลายร้อนมันจะต้องทำให้เย็นจากภายในด้วยการกินอะไรเข้าไปและทำให้มันรู้สึกสดชื่น อย่างเมนูซาวน้ำวิธีทำก็ไม่ยาก ไปทำกัน
Wok From Home Special Healthy Menu Creation by อัมพวากะทิ 100%
ขนมจีนซาวน้ำเป็นเมนูอาหารจานเดียวของภาคกลางที่นิยมกินกันในหน้าร้อนรองลงมาจากข้าวแช่เลยก็ว่าได้เริ่มแรกในสมัยก่อนมีเครื่องปรุงหลักคือขิง สับปะรดสับกระเทียมซอยกุ้งแห้งป่นและของเปรี้ยวอย่างเช่นมะม่วงมะดันส้มโอระกำปรุงด้วยการคลุกเคล้าของเหล่านี้กับข้าวสวยราดด้วยน้ำเคยน้ำตาลทรายและบีบมะนาวในสมัยต่อมาได้เปลี่ยนจากการกินกับข้าวสวยมาเป็นเส้นขนมจีนและราดน้ำกะทิแทนเมื่อกินเข้าไปแล้วจะให้ความรู้สึกสดชื่นครับ เมนูวันนี้จะเป็นขนมจีนซาวน้ำแบบธรรมดาไม่ได้ผมจะเสกความแปลกใหม่และความสดชื่นให้กับจานนี้ กับเมนูสปาเกตตี้ซาวน้ำกุ้งแฮมเบอร์ก ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs> สูตรสปาเกตตี้ซาวน้ำของผมขั้นตอนนั้นไม่ได้ยุ่งยากเลยผมจะแบ่งออกมาเป็น3ส่วนหลักๆ 1. ทำกะทิซาวน้ำ 2. ทำแจงรอนกุ้งแฮมเบอร์ก 3. ทำเครื่องเคียงครับมาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยผมจะทำกะทิซาวน้ำน้ำราดที่มีรสชาติเข้มข้นซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่สุดของเมนูนี้เพื่อความสมบูรณ์แบบหรือ perfect ผมจะใช้สิ่งนี้ อัมพวากะทิแท้ 100% เพราะการใช้กะทิสำเร็จรูปแบบนี้มันสะดวกและง่ายต่อการใช้งานมั่นใจได้ว่าสะอาดปลอดภัยไม่ต้องเสียเวลามาคั้นเอง และกะทิที่ดีจะต้องมีความขาวข้นหอมมันคล้ายกะทิคั้นสดแบบนี้แหละครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังครับอย่าให้น้ำกะทิเดือดเปิดไฟเบา เพราะไม่งั้นกะทิจะแตกมันครับ ต่อไปใส่เกลือครับ กลิ่นกะทิหอมเชียวครับ ระหว่างรอกะทิร้อนเรามาทำแจงลอนกุ้งแฮมเบอร์กกันครับ สูตรดั้งเดิมของขนมจีนซาวน้ำจะต้องทานคู่กับแจงลอนแจงลอนปกติแล้วจะใช้เนื้อปลากายต้มลงไปในน้ำกะทิเป็นคำเล็กๆแต่วันนี้แจงลอนของผมจะเนรมิตออกมาในรูปแบบใหม่โดยการใช้เนื้อกุ้งมาทำเป็นกุ้งแฮมเบอร์กแทนครับมาเริ่มกันเลยครับ เรานำกุ้งมาสับให้ละเอียดอย่างแรก ขั้นตอนต่อไปนะครับใส่ไข่ขาวเกลือพริกไทยแล้วก็ขิงหลังจากนั้นนะครับผมคนให้เท่ากัน แล้วเราก็นำมาทอดครับผม ใช้น้ำมันอยู่ที่ประมาณ1/4 คัพนะครับผมรอกระทะร้อนกุ้งแฮมเบอร์กผมใส่อยู่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม หรือว่าพอดีคำของคุณทางบ้านก็ได้นะครับ อันนี้พอดีคำผมพอดีเลย ทิ้งไว้ฝั่งละประมาณ30วินาทีนะครับผมแล้วก็เริ่มกลับ แล้วก็เบาไฟให้อยู่ที่ประมาณไฟกลางแล้วกลับอีกรอบหนึ่งครับผม สุกแล้วครับหอมน่าทานมากๆเลยครับแล้วก็ตักออกไว้บนจานที่มีกระดาษรองซับน้ำมันไว้ น่าทานไหมครับกุ้งแฮมเบอร์ก ขั้นตอนสุดท้ายเราจะมาทำเครื่องเคียงกันเริ่มต้นด้วยการต้มเส้นก่อนนะครับผมเพิ่มเกลือลงไปนิดนึงไม่อยากให้เส้นติดกันใส่น้ำมันนิดนึงครับผมเลือก Angel Hair เพราะว่า Angel Hair จะเส้นเล็กได้อารมณ์คล้ายๆกับขนมจีนหน่อยครับผมระหว่างรอเส้นพาสต้าเดี๋ยวเรามาทำน้ำปลาพริกกระเทียมไทยกันดูดีกว่าครับเริ่มต้นนะครับผมด้วยการใช้กระเทียมไทยพริกครับโขลกให้ละเอียดครับ แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยน้ำปลาได้เลยนะครับผม ต่อมาครับซาวน้ำจะต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานของผลไม้เราเลือกใช้สับปะรดสับเหมือนสับมะละกอเลยนะครับผม แล้วก็ปาดออกนะครับผม ตอนนี้เส้นพาสต้าก็สุกได้ที่พอดีครับเราตักเส้นขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม และแล้วองค์ประกอบทุกอย่างก็ครบถ้วนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลงจานกันดูเริ่มต้นนะครับผมด้วยการจับเส้นพาสต้า Angel Hair วางบนจานก่อนนะครับผมแล้วก็สับปะรดสับนะครับผม กุ้งแห้งป่นนะครับ ขิงอ่อนสไลด์องุ่นสไลด์ครับผมไข่เป็ดครับ แล้วก็วางด้วยแฮมเบอร์กนะครับผม หลังจากนั้นโรยน้ำตาลสักนิดหนึ่งนะครับ ตามด้วยมะนาวที่เราหั่นซีกไว้นะครับผมที่สำคัญที่สุดกะทิซาวน้ำนะครับผม เอาชุ่มๆนะครับจุดอร่อยที่สุดอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็น้ำปลาพริกที่เราทำเอาไว้นะครับผมตอนนี้ผมจะตกแต่งตรงนี้ด้วยผักที่ขึ้นอยู่รอบบ้านผมนะครับ เสร็จแล้วครับสปาเกตตี้ซาวน้ำกุ้งแฮมเบอร์กกินแล้วรู้สึกสดชื่นและช่วยคลายร้อนในหน้าร้อนนี้ได้แน่นอนครับ เส้นสปาเกตตี้กินพร้อมกับเครื่องเคียงหลายอย่างมีทั้งขิงกระเทียมไข่และกะทิซาวน้ำที่ทำจากอัมพวากะทิแท้ 100% ขาวข้นหอมมันตัดกับรสเปรี้ยวอมหวานของสับปะรดและองุ่นแถมยังมีแจงลอนกุ้งแฮมเบิร์กเป็นเมนูที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นในหน้าร้อนให้อร่อยเข้ากันได้อย่างลงตัว น่าอร่อยใช่ไหมล่ะครับอย่างกับเมนูหรูในร้านอาหารเลยแต่ทำไม่ยากผมบอกสูตรไว้หมดแล้วที่เหลือก็ลองทำตามกันได้เลยเสร็จแล้วถ่ายรูปมาอวดกันใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้านตุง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  <laughs>
Haley Konya, H group.